ให้ไปที่ Play Store พอเปิดขึ้นมาจะมีหน้าตาแบบนี้ให้พิมพ์คำว่า ThaiCupid นะคะ มองหาไปที่คำว่า ThaiCupid นะคะ แล้วกดดาวน์โหลดเลยค่ะ ไปที่คำว่าติดตั้งนะคะ แล้วก็ดำเนินการต่อ เสร็จแล้ว อันนี้ให้กดข้ามนะคะ ไปที่ติดตั้งเลยค่ะ แล้วก็รอมันดาวน์โหลดสักพักนะคะ พอดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะมีคำว่าติดติดตั้งเสร็จแล้วให้เราไปมองหาแอปที่เราติดเมื่อสักครู่นะคะ เปิดมาหน้าตาก็แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้คลิกคำว่า Login ค่ะ แล้วก็สมัครฟรี แล้วก็เลือกว่าเราเป็นผู้หญิงกำลังมองหาผู้ชายนะคะ ดูจากสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็ใส่ชื่อ ใส่ประเทศ ใส่อายุ ใส่จังหวัด ใส่อำเภอที่เราอยู่นะคะ เสร็จแล้วก็กดคำว่าถัดไปค่ะ เสร็จแล้วก็มาดูใส่รหัสก็จะเป็นอีเมลนะคะ แล้วก็รหัสผ่าน แล้วก็ใส่รูปถ่าย พอได้รูปถ่ายเสร็จแล้วมันก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เรามาคลิกตรงรูปถ่ายของเรานะคะ มันจะมีข้อมูลประวัติของเราให้ใส่นะคะ ใส่ให้ครบนะคะ ก็ข้อมูลประมาณนี้นะคะ นี่คือการสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้ก็แชทได้เลย